เฮ้ยเดี๋ยวนั่น M249 เหรอ
ปะปะปะ
What the fuck?
ไอ้เกอร์ถ้ามึงไม่ไปกูจะยิงมึง กูให้เวลามึงไป5 วิเดิน
อ๋อผึไปสองตัวไง ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อุ้ม
เป็นเหี้ยอะไรวะอันนี้แบบ
โอ้ย
อุ้ย อุ้ม ต้องปาระเบิดสเปรย์แล้วตายไม่ทัน
อุ้ยสวยบอล ไอ้เหี้ย เชี่ยเก็บไปเก็บวะไอ้M4ก็ได้เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย